สวัสดีครับค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่รักทุกท่าน คุณพ่อคุณแม่รู้สึกไหมครับคะว่าหลังๆมานี้ต้องลุกเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนบ่อยขึ้นสองครั้งสามครั้งจนหลับไม่เต็มอิ่มตื่นมาก็เพลียๆปัสสาวะกลางคืนไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับค่ะเพราะผมดิฉันเคยเห็นหลายท่านเพิกเฉยจนกระทั่งมาตรวจพบว่าไตเสื่อมไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วซึ่งมันสายเกินกว่าจะกู้คืนได้แต่ในฐานะหมอที่ดูแลผู้สูงวัยมานานผมพบว่ามีเครื่องมือในครัวที่แสนธรรมดาแต่มีพลังปกป้องไตอย่างน่าทึ่งนั่นคือหัวหย่อมใหญ่ผมดิฉันเคยรักษาคุณลุงมานพท่านทรมาน กับการตื่นปัสสาวะ สี่ห้า ครั้งต่อคืนแต่หลังปรับอาหารเพียงเล็กน้อยท่านบอกว่าการได้หลับต่อเนื่องห้าชั่วโมงได้อีกครั้งคือของขวัญที่ประเมินค่าไม่ได้เลยในวิดีโอนี้ผมดิฉันจะพาคุณพ่อคุณแม่มาดูกลไกทั้งหมดว่าหอมใหญ่ช่วยลดปัสสาวะกลางคืนและลดความดันเบาหวานได้อย่างไรบ้างเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่มีสุขภาพดีแบบองค์รวมและขอให้รับชมจนจบนะครับครับเพราะเคล็ดลับการใช้เปลือกหอมใหญ่รวมถึงสิ่งที่ห้ามทานคู่กันโดยเด็ดขาดคือส่วนที่สำคัญที่สุดอาจช่วยชีวิตคุณพ่อคุณแม่ได้เลย ก่อนเราจะลงรายละเอียดผมดิฉันอยากรู้ว่ามีใครเคยเจอปัญหานี้บ้างถ้าสิ่งที่ผมดิฉันพูดคุยรู้สึกคุ้นเคยรบกวนคอมเมนต์คำว่าจริงที่สุดใต้คลิปนี้หน่อยนะครับคำมันแสดงว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่คนเดียวเอาละครับเข้ามาเริ่มกันเลย ยิงธนูเข้ากลางเป้าส่วนที่หนึ่งหัวหย่อมใหญ่บอดี้การ์ดผู้เงียบงันของไต หนึ่ง กรอบป้องกันอนุมูลอิสระโล่ คุณพ่อคุณแม่ครับหลายคนคิดว่าไตที่อ่อนแอเป็นเรื่องของโชคชะตาแต่แท้จริงแล้วไตของเรากำลังถูกทำลายอย่างเงียบๆจากศัตรูที่มองไม่เห็นนั่นคืออนุมูลอิสระหรือที่หมอชอบเรียกว่าสนิมในร่างกายอนุมูลอิสระเหล่านี้เหมือนสนิมที่กัดกร่อนเซลล์และทำให้ไตแก่ตัวเร็วขึ้นจนเกิดอาการอ่อนเพลียขาบวมโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่ข่าวดีคือในหัวหอมใหญ่มีสารวิเศษที่นักวิทยาศาสตร์ต่างยกย่องนั่นคือโควซิทินโควซิทินไม่ใช่แค่สารต้านอนุมูลอิสระธรรมดาแต่มันคือนักรบที่ทรงพลังที่สุดมันทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกันให้กับเซลล์ไตป้องกันความเสียหายจากสนิมและช่วยให้เซลล์ไตไม่แก่ตัวเร็วมันช่วยยืดอายุการใช้งานของไตได้เป็นอย่างดีครับค่ะ ผมดิฉันมักจะเปรียบเทียบให้ผู้ป่วยฟังว่าการที่เราทานอาหารดีๆที่มีสารต้านอนุมูลอิสระก็เหมือนการที่เราใส่เสื้อเกราะป้องกันตัวเองทุกวันเราไม่สามารถไปหยุดการเกิดสนิมได้แต่เราสามารถปกป้องผิวเหล็กไม่ให้ถูกกัดกร่อนได้ไตของเราก็เช่นกัน ดังนั้นอย่ารอให้สนิมกัดกินไปเรื่อยๆครับค่ะเริ่มต้นจากวันนี้ให้หัวหอมใหญ่เป็นเหมือนการใส่เสื้อเกราะให้ไตของคุณพ่อคุณแม่ทุกวันเพียงแค่เพิ่มหอมใหญ่เล็กน้อยในอาหารมันคือการลงทุนที่ง่ายที่สุดและคุ้มค่าที่สุดเพื่อให้ไตแข็งแรงและใช้ชีวิตได้อย่างไม่ต้องเป็นกังวลครับค่ะ สอง ลดพังผืดไตป้องกันพังผืด คุณพ่อคุณแม่รู้ไหมครับเขาว่าปัญหาใหญ่ที่สุดที่ซ่อนอยู่คือไตของเรามีหน่วยกรองเล็กๆที่เรียกว่าโกลเมอรูลัสซึ่งเปรียบเหมือนตะแกรงละเอียดที่คอยกรองเลือดแต่เมื่อเราอายุมากขึ้นตะแกรงนี้จะเกิดภาวะพังผืดทำให้ไตเริ่มตันการกรองเลือดก็ทำได้ไม่ดีสารพิษในร่างกายจึงสะสมมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่บางท่านถึงรู้สึกอ่อนเพลียขาบวมตื่นเช้ามาไม่สดชื่นทั้งที่พักผ่อนแล้ว นี่คือเหตุผลที่ควอซิทินในหัวหอมใหญ่มีความสำคัญมากมันถูกพิสูจน์แล้วว่ามีฤทธิ์ต้านการอักเสบและลดการเกิดพังผืดได้อย่างมีประสิทธิภาพมันช่วยให้ตะแกรงกรองของไตยังคงสะอาดและทำงานได้เต็มที่เหมือนกับเราคอยทำความสะอาดท่อกรองน้ำในบ้านไม่ให้มีตะกอนมาเกาะเมื่อท่อกรองน้ำสะอาดน้ำก็จะไหลคล่องเลือดก็จะถูกกรองอย่างสมบูรณ์และเมื่อไตสามารถกรองสารพิษออกได้ดีขึ้นอาการที่เชื่อมโยงกับไตอ่อนแอเช่นอาการอ่อนเพลียเรื้อรังและอาการขาบวมที่น่ารำคาญก็จะลดลงตามไปด้วย ผมดิฉันเคยมีผู้ป่วยที่มาปรึกษาโดยบ่นว่าขาบวมมากต้องยกขาสูงตลอดเวลาเมื่อเราปรับให้ท่านทานอาหารที่ช่วยลดการอักเสบและช่วยการทำงานของไตอย่างหอมใหญ่เป็นประจำอาการบวมก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยไม่ต้องใช้ยาเพิ่ม ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ครับขอย่ารอให้ท่อกรองตันก่อนแล้วค่อยมาแก้ไขการเริ่มต้นกินหอมใหญ่เพื่อล้างท่อตั้งแต่เนิ่นๆเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดมันคือการตัดสินใจที่เรียบง่ายแต่จะช่วยให้ไตของเราทำงานไปได้อีกนานไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลานในภายหลังนี่แหละครับค่ะคือความแข็งแรงที่แท้จริงในวัยเกษียณ สาม ลดกรดยูริก คุณพ่อคุณแม่ครับค่ะหลายท่านอาจคิดว่ากรดยูริกสูงเกี่ยวข้องกับแค่โรคเกาต์เท่านั้นทำให้ปวดข้อปวดเข่าแต่ในฐานะแพทย์ผมดิฉันต้องบอกว่ากรดยูริกสูงยังเป็นภัยเงียบที่ทำลายไตทางอ้อมโดยที่เราไม่รู้ตัวอีกด้วยเมื่อกรดยูริกในเลือดมีปริมาณมากเกินไปมันจะทำให้เกิดผลึกเล็กๆและทำให้เกิดภาวะการอักเสบในไตซึ่งส่งผลกระทบต่อความสามารถในการกรองของไตอย่างช้าๆนี่คือจุดที่หัวหอมใหญ่เข้ามามีบทบาทสำคัญสารควอซิทินไม่ได้แค่เป็นเกราะป้องกันไตเท่านั้นแต่ยังทำหน้าที่ยับยั้งเอนไซม์ที่มีชื่อว่าแซนทีนออกซิเดสซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ร่างกายใช้ผลิตกรดยูริกลองคิดดูนะครับการที่เราลดการผลิตตั้งแต่ต้นทางก็เหมือนการที่เราช่วยลดภาระในการกรองของไตลงไปได้อย่างมหาศาล ผมดิฉันเคยมีผู้ป่วยชายสูงอายุหลายท่านที่ต้องทนกับอาการปวดข้อเกาต์และค่าไตก็เริ่มสูงขึ้น เมื่อเราให้ท่านใส่ใจกับอาหารที่มีควอซิทินอย่างหอมใหญ่เป็นประจำนอกจากการปวดเกาต์จะลดลงแล้วค่ากรดยูริกก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดซึ่งหมายถึงไตของท่านทำงานได้อย่างสบายขึ้นมาก คุณพ่อคุณแม่เห็นไหมครับคะนี่คือการทำงานที่เชื่อมโยงกันของร่างกายการกินหอมใหญ่จึงเป็นอีกทางเลือกที่เรียบง่ายที่สามารถช่วยได้มากโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งยาเสมอไป ถ้าคุณพ่อคุณแม่เข้าใจแล้วว่ากรดยูริกอันตรายต่อไตรบกวนช่วยพิมพ์คำว่าสะอาดใต้คลิปนี้นะครับคำมันจะเป็นกำลังใจให้ผมดิฉันและเป็นเครื่องยืนยันว่าไตของท่านกำลังได้รับการดูแลอย่างดีครับค่ะ ยิงธนูเข้ากลางเป้าส่วนที่สองหยุดปัสสาวะกลางคืนนอนหลับเต็มอิ่มชีวิตดีขึ้น หนึ่งไตแข็งแรงหลับดีขึ้น คุณพ่อคุณแม่ครับค่าปัญหาปัสสาวะกลางคืนไม่ใช่แค่เรื่องน่ารำคาญนะครับคำมันคือตัวการสำคัญที่ทำให้ร่างกายเราสะสมความเหนื่อยล้าและความเครียดหลายท่านบ่นว่าตื่นไปเข้าห้องน้ำถึง สามสี่ ครั้งต่อ คืนทำให้การนอนหลับไม่ต่อเนื่องตื่นเช้ามาจึงรู้สึกอ่อนเพลียสมองไม่ปลอดโปร่งและคุณภาพชีวิตก็แย่ลงมาก ในฐานะหมอผมดิฉันอยากอธิบายง่ายๆว่าไตของเรามีหน้าที่สำคัญตอนกลางคืนมันต้องตั้งสมาธิเพื่อดึงน้ำส่วนเกินกลับเข้าสู่ร่างกายและทำให้ปัสสาวะมีความเข้มข้นสูงซึ่งจะทำให้ร่างกายไม่จำเป็นต้องขับน้ำออกมามากเกินความจำเป็นในเวลานอนแต่เมื่อไตอ่อนแอหน้าที่นี้ก็จะล้มเหลวส่งผลให้เราต้องลุกขึ้นมากลางดึกอยู่ร่ำไป แต่เมื่อไตได้รับความช่วยเหลือจากสารอาหารชั้นดีอย่างควอซิทินในหอมใหญ่ไตจะกลับมาโฟกัสงานนี้ได้ดีขึ้นความสามารถในการทำให้ปัสสาวะเข้มข้นก็จะดีขึ้นตามลำดับนั่นหมายความว่าจำนวนครั้งที่เราต้องลุกไปห้องน้ำก็จะลดลงอย่างชัดเจนและการนอนหลับของเราก็จะสามารถต่อเนื่องได้ยาวนานขึ้น ผมดิฉันเคยมีผู้ป่วยชื่อคุณป้ามานิตท่านมาหาผมด้วยอาการอ่อนเพลียเรื้อรังท่านบอกว่าไม่เคยได้หลับเกินสองชั่วโมงติดต่อกันมาหลายปีแล้วท่านเครียดมากจนเกือบจะเป็นโรคซึมเศร้าหลังจากการปรับอาหารให้มีหอมใหญ่เป็นส่วนหนึ่งในมื้อเย็นท่านกลับมาเล่าให้ฟังด้วยน้ำเสียงที่สดใสคุณป้าบอกว่าการได้หลับยาวต่อเนื่องกันแค่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนั้นเหมือนกับการได้รับชีวิตใหม่กลับคืนมาท่านบอกว่ามันคือความสุขที่เงินก็ซื้อไม่ได้และไม่น่าเชื่อว่ามันมาจากอาหารง่ายๆในครัว เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ครับอย่ามองข้ามหัวหอมใหญ่ที่วางอยู่ในตลาดอย่ามองว่ามันเป็นแค่ผักปรุงอาหารแต่มองว่ามันเป็นยาอายุวัฒนะที่หาซื้อได้ง่ายเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นที่เราทุกคนสามารถทำได้ตั้งแต่วันนี้เลยครับค่ะ สอง ขับน้ำดีปัสสาวะถูกเวลา คุณพ่อคุณแม่ครับข้าปัญหาอีกอย่างที่ทำให้เราต้องลุกขึ้นมากลางดึกคือร่างกายสูงวัยของเรามักจะเก็บน้ำไว้มากเกินไปน้ำส่วนเกินนี้ไม่ได้ถูกขับออกไปในเวลากลางวันอย่างเพียงพอพอถึงเวลากลางคืนร่างกายจึงต้องพยายามระบายน้ำออกทำให้กระเพาะปัสสาวะทำงานหนักและเราก็ต้องตื่นมาเข้าห้องน้ำบ่อยครั้งนี้เป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดมาก แต่หัวหอมใหญ่มีกลไกที่ชาญฉลาดมันมีฤทธิ์ขับปัสสาวะอ่อนๆและที่สำคัญคือฤทธิ์นี้จะทำงานได้ดีในเวลากลางวันมันช่วยให้ร่างกายระบายน้ำส่วนเกินออกไปได้หมดก่อนที่เราจะเข้านอนทำให้ภาระการขับน้ำในเวลากลางคืนลดลงอย่างมากเปรียบเหมือนกับการที่เราระบายน้ำออกจากเขื่อนให้หมดในตอนกลางวันพอตกกลางคืนเขื่อนก็ไม่ต้องทำงานหนักนั่นเอง กลไกนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะความดันโลหิตสูงหรือหัวใจวายเล็กน้อยซึ่งอาจจะมาพร้อมกับอาการบวมน้ำหรือกักเก็บน้ำในร่างกายการได้ขับน้ำส่วนเกินออกไปในช่วงกลางวันจะทำให้คืนนั้นเราได้นอนหลับอย่างสบายและต่อเนื่องได้ง่ายขึ้นมาก คุณพ่อคุณแม่บางท่านอาจคิดไม่ถึงว่าหัวหอมใหญ่ที่เราใช้ผัดกับไข่หรือทำแกงอยู่ในครัวจะมีกลไกที่ซับซ้อนและมีประโยชน์ถึงขนาดนี้นี่เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากครับค่ะว้าวไม่น่าเชื่อว่าหอมใหญ่ทำได้ขนาดนี้รบกวนคุณพ่อคุณแม่คอมเมนต์ว้าวหน่อยนะครับครับเพื่อแสดงความประหลาดใจไปพร้อมกับหมอ ดังนั้นการปฏิบัติง่ายๆที่ผมดิฉันอยากให้คุณพ่อคุณแม่ลองทำคือให้เน้นการกินหอมใหญ่ในมื้อกลางวันเพื่อให้ร่างกายมีเวลาในการขับน้ำออกให้หมดก่อนที่จะถึงเวลานอนครับค่ะลองทำดูนะครับค่ะรับรองว่าจะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่ได้สัมผัสกับคำว่าหลับเต็มอิ่มได้อีกครั้งอย่างแน่นอน สาม ต่อมลูกหมากและสารผ่อนคลาย คุณพ่อครับค่ะสำหรับท่านผู้ชายสูงวัยแล้วปัญหาการปัสสาวะกลางคืนมักจะมีความซับซ้อนกว่าผู้หญิงอยู่เล็กน้อยเพราะสาเหตุที่พบบ่อยมากคือต่อมลูกหมากโตเมื่อต่อมลูกหมากขยายขนาดขึ้นมันจะไปเบียดท่อปัสสาวะและกระเพาะปัสสาวะทำให้เราต้องลุกขึ้นมากลางดึกบ่อยๆซึ่งเป็นอาการที่น่ากังวลและทำให้ทรมานมาก แต่ในหัวหอมใหญ่มีประโยชน์สองต่อที่ช่วยแก้ปัญหานี้ได้อย่างน่าทึ่งครับค่ะ ประโยชน์แรกคือด้านการผ่อนคลายในหัวหอมมีสารฟลาโวนอยด์และซาโปนินที่มีฤทธิ์สงบประสาทอ่อนๆช่วยลดความตึงเครียดของระบบประสาททำให้ร่างกายผ่อนคลายและพร้อมเข้าสู่การนอนหลับได้ตามธรรมชาติซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะความเครียดก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้การนอนหลับไม่ลึกและต้องตื่นง่าย ประโยชน์ที่สองคือการช่วยเรื่องต่อมลูกหมากโดยตรงงานวิจัยจากยุโรปที่ผมดิฉันได้ติดตามมาหลายปีได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าการรับประทานหัวหอมใหญ่และกระเทียมเป็นประจำสามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อมลูกหมากโตได้ถึง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนี่ไม่ใช่ตัวเลขที่น้อยเลยนะครับคำว่าต่อมลูกหมากไม่ไปเบียดกระเพาะปัสสาวะการขับถ่ายปัสสาวะก็จะกลับมาดีขึ้นและอาการปัสสาวะกลางคืนก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัด คุณพ่อคุณแม่เห็นไหมครับคะหอมใหญ่จึงมอบประโยชน์สองต่อให้กับผู้ชายสูงวัยคือดีต่อทั้งไตระบบปัสสาวะและช่วยให้จิตใจสงบลงด้วย ดังนั้นคุณพ่อผู้ชายทุกคนครับค่ะลองเพิ่มหัวหอมใหญ่แบบนึ่งหรือผัดเบาๆในอาหารกลางวันหรือเย็นเป็นประจำนะครับค่ะมันเป็นวิธีที่ง่ายมากแต่เป็นการป้องกันความเสี่ยงที่สำคัญต่อสุขภาพของท่านในระยะยาวและจะช่วยให้ท่านได้นอนหลับเต็มอิ่มไม่ต้องทรมานกับต่อมลูกหมากโตอีกต่อไป ยิงธนูเข้ากลางเป้าส่วนที่สามหอมใหญ่สามอินหนึ่งคุมความดันน้ำตาลหลอดเลือด หนึ่งควบคุมความดัน คุณพ่อคุณแม่ครับขหลายท่านทราบดีว่าความดันโลหิตสูงเป็นโรคยอดนิยมในวัยเราแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือความดันโลหิตสูงเปรียบเสมือนค่าตกเงียบที่ค่อยๆทำลายหลอดเลือดฝอยเล็กๆในไตของเราอย่างช้าๆเมื่อความดันสูงเกินไปแรงดันของเลือดก็จะทำลายผนังหลอดเลือดทำให้ไตทำงานหนักเกินไปและเกิดความเสียหายถาวรในที่สุดนี่คือสาเหตุหลักที่นำไปสู่ภาวะไตวายเรื้อรัง แต่โชคดีที่ในหัวหอมใหญ่มีสารประกอบที่พิเศษมากชื่อว่าโพรสตาแกลนดิน เอ หนึ่ง สารนี้เป็นเหมือนของขวัญจากธรรมชาติเพราะมันมีฤทธิ์ช่วยขยายหลอดเลือดได้อย่างนุ่มนวลโดยไม่หักโหมจนทำให้เกิดอาการวูบหรือหน้ามืดเหมือนยาบางชนิดการขยายหลอดเลือดนี้จะช่วยลดความหนืดของเลือดทำให้เลือดไหลเวียนได้ง่ายขึ้นและลดแรงดันในระบบหลอดเลือดทั้งหมด เมื่อแรงดันในระบบลดลงหัวใจของเราก็ไม่ต้องบีบตัวอย่างหนักและที่สำคัญที่สุดคือไตของเราก็จะได้รับแรงกดดันที่น้อยลงด้วยนี่คือกลไกการทำงานที่ชาญฉลาดเพราะมันช่วยลดภาระให้กับทั้งหัวใจและไตไปพร้อมๆกัน ผมดิฉันมักจะแนะนำให้ผู้ป่วยที่ควบคุมความดันโลหิตอยู่เพิ่มหัวหอมใหญ่เข้าไปในมื้ออาหารประจำวันเหมือนกับเป็นการเสริมการทำงานของยาตามธรรมชาติครับค่าการทำเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอไม่ได้เป็นการรักษาแทนยาแต่เป็นการช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นและเป็นเกราะป้องกันไตจากความเสียหายระยะยาวจากภาวะความดันโลหิตสูงนี่คือวิธีที่เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพอย่างไม่น่าเชื่อครับค่ะ สอง ตัวช่วยอินซูลินโครเมียม คุณพ่อคุณแม่ครับค่านอกจากความดันโลหิตสูงแล้วสาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำลายไตอย่างช้าๆก็คือระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงเกินไปหรือที่เราเรียกว่าโรคเบาหวานนั่นเองเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดสูงอยู่ตลอดเวลามันจะเข้าไปทำลายหลอดเลือดฝอยเล็กๆในไตทำให้ไตค่อยๆเสียหายและนำไปสู่ภาวะโรคไตจากเบาหวานซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนที่พบได้บ่อยมากและรักษายากครับค่ะ แต่หัวหอมใหญ่มีตัวช่วยที่น่าทึ่งนั่นคือแร่ธาตุที่เรียกว่าโครเมียมซึ่งเป็นแร่ธาตุที่หลายคนมองข้ามโครเมียมจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของอินซูลินในร่างกายของเราเปรียบเสมือนการช่วยให้อินซูลินซึ่งเป็นกุญแจไขเซลล์สามารถทำงานได้ดีขึ้นเมื่ออินซูลินทำงานดีขึ้นการดึงน้ำตาลในเลือดเข้าไปใช้ในเซลล์หลังอาหารก็จะดีขึ้นอย่างชัดเจน สำหรับผู้ที่อยู่ในระยะก่อนเป็นเบาหวานหรือเป็นเบาหวานชนิดที่สองการควบคุมระดับน้ำตาลหลังมื้ออาหารเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับค่ะหากเราสามารถคุมน้ำตาลหลังอาหารได้ดีก็จะช่วยลดความเสียหายต่อหลอดเลือดฝอยในไตได้มาก มีการอ้างอิงจากงานวิจัยทางคลินิกสมัยใหม่ที่ยืนยันว่าผู้ป่วยเบาหวานที่ได้รับโครเมียมจากหัวหอมใหญ่เป็นประจำมีระดับน้ำตาลในเลือดและค่า เอช บี เอ วัน ซี ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยน้ำตาลในสามเดือนลดลงอย่างมีนัยสำคัญนี่เป็นการพิสูจน์ว่าอาหารที่เรากินมีผลต่อการควบคุมโรคได้จริง ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ครับถ้าหากเราต้องการปกป้องไตจากภัยเบาหวานอย่าลืมให้หอมใหญ่ประมาณครึ่งหัวต่อวันเป็นส่วนหนึ่งของมื้ออาหารนะครับค่ะมันเป็นวิธีที่เรียบง่ายปลอดภัยและมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับเพื่อผลลัพธ์ในการควบคุมน้ำตาลในเลือดที่ดีที่สุด สาม ปกป้องหลอดเลือด คุณพ่อคุณแม่ครับถ้าเราพูดถึงความดันและน้ำตาลไปแล้วแต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่หัวหอมใหญ่ช่วยได้นั่นคือการปกป้องหลอดเลือดทั้งหมดในร่างกายครับค่ะในวัยเรานี้ภาวะอักเสบเรื้อรังคือพื้นฐานของโรคภัยไข้เจ็บเกือบทั้งหมดมันทำให้ผนังหลอดเลือดของเราแข็งกระด้างและเสียหายจนทำให้เลือดไหลเวียนได้ไม่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลือดที่ไปเลี้ยงไตก็จะลดลงทำให้ไตต้องทำงานอย่างติดขัด หัวหอมใหญ่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระและต้านการอักเสบที่ทรงพลังมากสารควอซิทินที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้จะช่วยปกป้องผนังหลอดเลือดจากการถูกทำลายได้อย่างดีเยี่ยมเมื่อผนังหลอดเลือดแข็งแรงและยืดหยุ่นการไหลเวียนของเลือดก็จะดีขึ้นเลือดที่อุดมไปด้วยออกซิเจนก็จะถูกส่งไปยังไตได้อย่างสม่ำเสมอเต็มที่ทำให้ไตได้หายใจและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลองคิดดูนะครับการที่เราดูแลหลอดเลือดให้ดีก็เหมือนการดูแลถนนหนทางให้เรียบไม่มีหลุมบ่อการขนส่งซึ่งก็คือเลือดก็จะไปถึงอวัยวะปลายทางคือไตได้อย่างรวดเร็วและไม่เสียหายนี่คือการดูแลหัวใจและไตไปพร้อมกันอย่างแท้จริงครับค่ะ ผมดิฉันจึงอยากให้คุณพ่อคุณแม่สรุปบทเรียนนี้ว่าหัวหอมใหญ่คืออาหารสามอินหนึ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่งมันช่วยลดความดันโลหิตควบคุมน้ำตาลในเลือดและปกป้องหลอดเลือดทั้งหมดนี้ล้วนมีความหมายต่อการป้องกันไตวายและภาวะแทรกซ้อนในวัยชราครับข้าวหอมใหญ่จึงเป็นของขวัญจากธรรมชาติที่เรียบง่ายและทุกคนสามารถเข้าถึงได้แค่เพียงเพิ่มหอมใหญ่ในอาหารประจำวันก็เหมือนเป็นการดูแลสุขภาพที่ดีให้กับตัวเราเองแล้วครับค่ะ ยิงธนูเข้ากลางเป้าส่วนที่สี่วิธีการใช้หอมใหญ่ให้ถูกวิธีและปลอดภัย หนึ่ง ปริมาณการปรุงอาหาร คุณพ่อคุณแม่ครับค่ะเราทราบแล้วว่าหัวหอมใหญ่มีประโยชน์มากแต่สิ่งสำคัญถัดมาคือต้องรู้ว่าควรรับประทานอย่างไรให้ถูกต้องเพราะแม้แต่ของดีหากกินมากเกินไปหรือปรุงผิดวิธีก็อาจทำให้ร่างกายได้รับผลเสียหรือทำให้คุณค่าทางยาหายไปจนหมดครับค่ะ ประการแรกเรื่องปริมาณในฐานะแพทย์ที่ดูแลผู้สูงวัยผมดิฉันอยากแนะนำว่าปริมาณที่เหมาะสมสำหรับผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพดีคือประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กรัมต่อวันหรือประมาณครึ่งหัวของหอมใหญ่ขนาดกลางนี่คือปริมาณที่เพียงพอให้ร่างกายได้รับสารโควซิทินและโครเมียมอย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่ทำให้เกิดอาการท้องอืด ประการที่สองเรื่องการปรุงอาหารหัวใจสำคัญของหัวหอมใหญ่คือสารโควซิทินซึ่งไวต่อความร้อนมากครับค่ะการปรุงที่ใช้ความร้อนสูงเป็นเวลานานเช่นการทอดกรอบหรือการต้มเคี่ยวนานๆจะทำให้สารอาหารอันมีค่าเหล่านี้หายไปเกือบทั้งหมด ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือให้เน้นการรับประทานแบบสดหรือนึ่งเบาๆหรือผัดอย่างรวดเร็วเพื่อให้หัวหอมยังคงความกรุบกรอบไว้บ้าง ผมดิฉันขอแนะนำเมนูที่ทำง่ายและดีต่อสุขภาพนั่นคือสลัดหอมใหญ่คลุกน้ำสลัดน้ำส้มสายชูคุณพ่อคุณแม่สามารถทำง่ายๆโดยหั่นหอมเป็นแว่นบางๆแล้วผสมกับน้ำส้มสายชูเล็กน้อยนี่เป็นการรับประทานที่ได้ประโยชน์สูงสุดแต่สำหรับท่านที่มีปัญหาปวดท้องหรือกระเพาะอาหารอ่อนแอการรับประทานสดอาจทำให้เกิดอาการแสบท้องได้ในกรณีนี้ขอให้เปลี่ยนไปผัดเบาๆหรือนึ่งจนนิ่มแทนนะครับค่ะซึ่งจะลดความเผ็ดร้อนได้มากแต่ยังคงคุณค่าทางอาหารไว้ได้พอสมควรครับค่ะ สอง เคล็ดลับเปลือกหอมใหญ่ คุณพ่อคุณแม่ครับค่ะหลายคนทิ้งสิ่งที่ทรงคุณค่าที่สุดของหัวหย่อมใหญ่ไปอย่างน่าเสียดายนั่นคือเปลือกสีน้ำตาลด้านนอกครับค่ะในทางวิทยาศาสตร์แล้วมีการค้นพบว่าสารโควซิทินซึ่งเป็นสุดยอดเกราะป้องกันไตที่เราพูดถึงมีความเข้มข้นสูงสุดอยู่ในเปลือกนี่คือขุมทรัพย์ที่เรามักจะทิ้งมันลงถังขยะไปอย่างไม่รู้ตัว ผมดิฉันจึงอยากนำเสนอเคล็ดลับชาวบ้านที่มีหลักวิทยาศาสตร์รองรับเพื่อให้เราไม่เสียของดีไปนะครับคะ เคล็ดลับแรกน้ำซุปบำรุงไตคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกินเปลือกโดยตรงครับแค่เพียงแค่ล้างเปลือกหอมใหญ่ให้สะอาดแล้วนำไปใส่รวมในหม้อต้มน้ำซุปกระดูกหรือน้ำสต๊อกไก่เมื่อต้มจนเดือดคุณค่าของโควซิทินก็จะละลายออกมาในน้ำซุปแล้วเราก็แค่ตักเปลือกออกทิ้งก่อนนำน้ำซุปไปใช้ปรุงอาหารวิธีนี้จะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับประโยชน์จากสารอาหารชั้นดีโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นหรือรสชาติแปลกปลอมเลยครับค่ะเป็นวิธีที่ง่ายและไม่สิ้นเปลือง เคล็ดลับที่สองหอมดองคู่หูเบาหวานอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายและได้ประโยชน์สองต่อคือการดองหอมใหญ่กับน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลหรือที่เรียกว่าน้ำส้มสายชู apple cider น้ำส้มสายชูนี้มีชื่อเสียงในเรื่องการช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดหลังอาหารเมื่อนำมารวมกับหัวหอมใหญ่ที่มีโครเมียมและโควซิทินก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมเบาหวานเป็นสองเท่าเลยทีเดียวครับค่ะ คุณพ่อคุณแม่เพียงแค่หั่นหอมใหญ่ครึ่งหัวเป็นแว่นบางๆโดงในน้ำส้มสายชูแอปเปิลเล็กน้อยแล้วทานคู่กับอาหารในแต่ละมื้อเพียงแค่ความเพียรเล็กน้อยนี้ก็เป็นการมอบของขวัญอันล้ำค่าให้กับสุขภาพของตนเองแล้วครับค่ะ ยิงธนูเข้ากลางเป้าส่วนที่ห้าข้อควรระวังห้าสิ่งที่คนสูงวัยและคนเป็นโรคไตต้องรู้ หนึ่ง กระเพาะอ่อนแอทานสด คุณพ่อคุณแม่ครับค่ะเราทุกคนทราบดีว่าหัวหอมสดมีประโยชน์สูงสุดต่อไตแต่สำหรับผู้สูงวัยแล้วนี่คือจุดที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดเพราะสำหรับท่านที่มีกระเพาะอาหารอ่อนแอหรือมีประวัติโรคกระเพาะหรือลำไส้แปรปรวนการทานหัวหอมสดอาจทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ได้ง่ายมากครับค่ะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะหัวหอมสดมีสารระเหยง่ายในปริมาณสูงครับค่าสารซัลเฟอร์ที่ทำให้เราต้องน้ำตาไหลขณะหั่นนั่นแหละคือตัวการที่เข้าไปกระตุ้นให้กระเพาะอาหารและเยื่อบุลำไส้เกิดการระคายเคืองในวัยของเราระบบย่อยอาหารเริ่มทำงานช้าลงกว่าสมัยหนุ่มสาวเมื่อเกิดการระคายเคืองเล็กน้อยมันก็จะแสดงอาการออกมาอย่างชัดเจนนั่นคือท้องอืดมีแก๊สในกระเพาะหรือบางท่านถึงขั้นแสบร้อนกลางอกและปวดท้องในเวลากลางคืนเลยทีเดียว ผมดิฉันเคยมีผู้ป่วยชื่อคุณลุงกวีท่านตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะต้องกินหอมใหญ่สดๆทุกวันเพื่อสุขภาพแต่สุดท้ายกลับต้องมาหาหมอเพราะอาการท้องอืดอย่างรุนแรงจนนอนไม่หลับท่านทำถูกใจแล้วแต่ผิดวิธีไปหน่อยนะครับคะ ดังนั้นทางออกที่ง่ายปลอดภัยและมีประสิทธิภาพที่สุดคือเปลี่ยนมาทานแบบปรุงสุกเบาๆครับค่ะการที่เรานำหัวหอมไปผัดอย่างรวดเร็วหรือนึ่งจนนิ่มความร้อนจะช่วยลดความเผ็ดร้อนของสารระเหยลงได้มากทำให้กระเพาะอาหารไม่ถูกรบกวนแต่ยังคงเหลือสารควอซิทินที่เป็นประโยชน์ต่อไตไว้เกือบครบถ้วน คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวลว่าประโยชน์จะหายไปหมดนะครับค่ะมันจะหายไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่เราได้ความสบายท้องกลับมาแทน ซึ่งสำคัญกว่ามากครับถ้าหากมีประวัติโรคกระเพาะหรือรู้สึกว่าท้องอืดง่ายจำไว้ว่าควรปรุงสุกก่อนเสมออย่าหักโหมตามตำราโบราณที่บอกว่าต้องกินสดนะครับคะเพราะร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือน สอง ระวังฟอสฟอรัส คุณพ่อคุณแม่ครับค่ะข้อควรระวังที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับไตนั่นคือเรื่องของฟอสฟอรัสครับค่ะแม้ว่าหัวหอมใหญ่จะมีฟอสฟอรัสอยู่ไม่มากนักคือประมาณห้าสิบมิลลิกรัมต่อหนึ่งร้อยกรัมแต่นี่คือเรื่องที่ผู้ป่วยไตต้องใส่ใจเป็นพิเศษ ทำไมต้องระวังเพราะสำหรับผู้ที่มีภาวะไตเสื่อมมากโดยเฉพาะผู้ที่เข้าสู่ระยะท้ายหรือกำลังฟอกไตความสามารถของไตในการกรองและขับฟอสฟอรัสออกจากร่างกายจะลดลงอย่างมากครับค่ะเมื่อฟอสฟอรัสสะสมในเลือดมากเกินไปมันจะดึงแคลเซียมออกจากกระดูกและนำไปสู่ปัญหาที่น่ากลัวหลายอย่างเช่นอาการคันตามตัวที่ทรมานกระดูกพรุนและยิ่งไปกว่านั้นคือทำให้อาการโรคไตที่เป็นอยู่แย่ลง ผมดิฉันจึงขอเน้นย้ำนะครับค่ะว่าหากท่านเป็นผู้ป่วยโรคไตควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนที่จะเพิ่มปริมาณหัวหย่อมใหญ่ในอาหารแต่ถ้าคุณหมออนุญาตให้ทานได้ก็มีวิธีการทานที่ปลอดภัยคือ หนึ่ง ทานในปริมาณที่น้อยคือประมาณครึ่งหัวต่อวันก็เพียงพอแล้วครับค่ะไม่ควรทานมากเกินความจำเป็น สอง ให้เน้นทานแบบปรุงสุกเพราะเมื่อเรานำหัวหอมไปต้มหรือปรุงอาหารแร่ธาตุอย่างฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมจะละลายออกมาในน้ำส่วนหนึ่งครับค่ะนั่นหมายความว่าถ้าเราทิ้งน้ำปรุงออกไปเราก็จะช่วยลดปริมาณฟอสฟอรัสที่เข้าสู่ร่างกายทำให้ไตต้องทำงานหนักน้อยลงไปอีกครับค่ะนี่คือเคล็ดลับง่ายๆที่ช่วยลดภาระต่อไตได้มากครับค่ะ สาม ตกเลือดความดันต่ำเกิน คุณพ่อคุณแม่ครับค่ะข้อนี้สำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับท่านที่กำลังใช้ยาอยู่เป็นประจำนั่นคือห้ามใช้หัวหย่อมใหญ่มากเกินไปหากกำลังรับประทานยาลดความดันโลหิตหรือยาขับปัสสาวะครับค่ะ ทำไมถึงห้ามอย่างที่เราทราบกันแล้วว่าหัวหย่อมใหญ่มีสารโพรสตาแกลนดิน เอ หนึ่ง ซึ่งมีฤทธิ์ขยายหลอดเลือดและลดความดันโลหิตตามธรรมชาติและยังมีฤทธิ์ขับปัสสาวะอ่อนๆอีกด้วยครับค่ะลองคิดดูนะครับค่ะถ้าร่างกายได้รับยาที่ออกฤทธิ์ลดความดันอยู่แล้วแล้วเรายังทานอาหารที่มีฤทธิ์คล้ายกันเข้าไปมากเกินไปมันอาจทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าความดันโลหิตตลดต่ำเกินไปได้อย่างไม่คาดคิด ผมดิฉันเคยเห็นกรณีที่ผู้สูงวัยพยายามกินหอมใหญ่ดงหรือน้ำหัวหอมในปริมาณมากเพราะหวังผลว่าจะช่วยให้ความดันดีขึ้นเร็วๆแต่ผลที่ตามมาคือมีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดและอ่อนเพลียอย่างรุนแรงเพราะความดันลดต่ำลงมากเกินความจำเป็นทำให้เกิดความเสี่ยงในการหกล้มได้ง่ายซึ่งอันตรายมากครับค่ะ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังรักษาภาวะความดันโลหิตสูงอยู่ไม่ควรใช้หัวหอมใหญ่แบบยาเสริมนะครับค่ะแต่ให้ใช้เป็นอาหารเสริมตามปกติเท่านั้น ปริมาณที่แนะนำยังคงเป็นประมาณครึ่งหัวต่อวันโดยให้ทานร่วมกับมื้ออาหารหลักตามปกติไม่ใช่การทานต่อเนื่องในปริมาณสูงการทำเช่นนี้เป็นการใช้ประโยชน์จากหอมใหญ่ได้อย่างชาญฉลาดและปลอดภัยที่สุดโดยไม่ไปรบกวนการทำงานของยาที่แพทย์สั่งไว้ครับค่ะจงเชื่อมั่นในแพทย์ประจำตัวและให้หัวหอมใหญ่เป็นเพียงผู้ช่วยที่แสนดีก็พอครับค่ะ สี่ อาหารแสลงคู่แข่ง คุณพ่อคุณแม่ครับเข้ามาถึงส่วนสุดท้ายที่สำคัญมากและเป็นมิตรแท้ที่ต้องระวังนั่นคือการทานหัวหย่อมใหญ่คู่กับอาหารบางชนิดซึ่งอาจจะลดคุณค่าทางอาหารหรือที่น่ากลัวกว่านั้นคืออาจสร้างสารอันตรายให้กับไตของเราครับค่ะ ข้อห้ามที่หนึ่งหัวหอมสดกับน้ำผึ้ง ในตำราโบราณของไทยก็มีคำเตือนเรื่องการทานอาหารแสลงอยู่แล้วและสำหรับกรณีนี้แม้แต่ในทางวิทยาศาสตร์ก็มีข้อสังเกตนะครับค่ะการทานหัวหอมสดคู่กับน้ำผึ้งในปริมาณมากหรือทานต่อเนื่องกันอาจมีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดสารประกอบที่เรียกว่าแคลเซียมออกซาเลตซึ่งเป็นผลึกเล็กๆที่สามารถก่อตัวเป็นนิ่วในไตได้ในระยะยาวครับค่ะ ดังนั้นขอเน้นย้ำนะครับค่ะว่าห้ามทานหัวหอมสดกับน้ำผึ้งโดยเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นการเอาหัวหอมมาคั้นน้ำแล้วผสมหรือกินแบบสดๆคู่กัน ควรแยกกันทานนะครับค่ะ ข้อห้ามที่สองหัวหย่อมใหญ่กับผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง อีกข้อหนึ่งที่คนไทยชอบทานคือการทานหัวหย่อมใหญ่คู่กับเต้าหู้หรือนมถั่วเหลืองครับค่ะแม้ว่าจะไม่อันตรายร้ายแรงแต่การรวมกันของสารบางอย่างในหัวหอมกับถั่วเหลืองอาจทำให้ร่างกายของเราดูดซึมสารอาหารได้ลดลงและที่สำคัญคืออาจทำให้เกิดอาการท้องอืดหรือแน่นท้องได้ง่ายกว่าปกติครับค่ะ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ครับข้าจงใช้หัวหย่อมใหญ่ด้วยความชาญฉลาดนะครับข้าทานในปริมาณที่เหมาะสมปรุงอาหารอย่างถูกวิธีและที่สำคัญคือเน้นย้ำให้หลีกเลี่ยงคู่แสลงเหล่านี้อย่างเด็ดขาดนี่คือวิธีการดูแลตัวเองที่ง่ายที่สุดแต่ช่วยให้เรามีสุขภาพดีและอายุยืนยาวโดยไม่ต้องมีปัญหาแทรกซ้อนที่น่ากังวลตามมาครับค่ะ คุณพ่อคุณแม่ครับค่ะเราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้แล้วและหวังว่าคุณพ่อคุณแม่จะได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์มากมายนะครับค่ะ ขอให้เรากลับไปนึกถึงคุณลุงมานพที่ผมดิฉันได้เล่าถึงในตอนต้นท่านไม่ได้ต้องพึ่งยาแพงๆเพื่อให้ไตกลับมาทำงานได้ดีแต่ท่านแค่เลือกใช้หัวหย่อมใหญ่ซึ่งเป็นอาหารที่หาได้ง่ายและมีคุณค่าทางยาอย่างน่าทึ่งท่านทานอย่างถูกต้องตามปริมาณที่เหมาะสมท่านระมัดระวังคู่แสลงท่านดูแลสุขภาพของตนเองด้วยความเข้าใจวันนี้คุณลุงมานพสามารถนอนหลับได้เต็มอิ่มความดันโลหิตคงที่และไม่ต้องกังวลเรื่องไตวายอีกต่อไปนี่คือความสุขที่เรียบง่ายที่สุดในวัยเกษียณ บทเรียนที่เราได้รับในวันนี้คือสุขภาพที่ดีไม่ได้มาจากสิ่งที่ไกลตัวเลยครับค่ะมันถูกสร้างขึ้นจากความเข้าใจและความเพียรเล็กๆน้อยๆในการเลือกอาหารประจำวันหัวหย่อมใหญ่เป็นเพียงตัวแทนของความฉลาดในการใช้ชีวิตที่ช่วยให้เราป้องกันโรคก่อนที่จะต้องรักษาโรค ตอนนี้ผมดิฉันมีคำถามสำคัญหนึ่งข้อสำหรับคุณพ่อคุณแม่ครับค่ะ หลังจากที่ได้รับชมวิดีโอนี้จบแล้วคุณพ่อคุณแม่ตั้งใจจะให้คำมั่นสัญญากับตนเองว่าจะเริ่มทำสิ่งใดเป็นสิ่งแรก อาจเป็นเรื่องง่ายๆเช่นฉันจะลองใส่หอมใหญ่ในสลัดทุกวันหรือฉันจะเลิกทานหอมใหญ่คู่กับน้ำผึ้งก็ได้นะครับคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยแชร์คำมั่นสัญญาส่วนตัวของท่านในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้หน่อยนะครับค่ะมันจะช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆผู้สูงวัยท่านอื่นๆกล้าที่จะเริ่มต้นก้าวแรกแห่งการดูแลตนเองครับค่ะ และหากคุณพ่อคุณแม่เห็นว่าวิดีโอนี้มีคุณค่าและสร้างแรงบันดาลใจโปรดแสดงการสนับสนุนด้วยการกดถูกใจวิดีโอนี้และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับค่ะการติดตามช่องของเราไม่ได้เป็นแค่การรับชมวิดีโอใหม่ๆเท่านั้นแต่มันคือการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่มุ่งมั่นจะมีชีวิตที่ดีที่สุดร่วมกันอย่างแข็งแรงและมีปัญญาครับค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้นึกถึงคนที่คุณพ่อคุณแม่รักสักหนึ่งคนที่จำเป็นต้องได้ยินข้อความนี้ในวันนี้และโปรดแชร์วิดีโอนี้ให้กับท่านผู้นั้นนะครับค่ะคุณพ่อคุณแม่กำลังช่วยเปลี่ยนชีวิตของเขาอยู่ครับค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับค่ะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับค่ะ